ศบาลตำบลชากไทย อำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี วิสัยทัศน์เทศบาลตำบลชากไทย ตำบลน่าอยู่หมู่บ้านสามัคคีวิถีพอเพียง พันธกิจเทศบาลตำบลชากไทย 1. การจัดบริการสาธารณะด้านการศึกษา 2. การจัดบริการสาธารณะด้านโครงสร้างพื้นฐาน 3. การจัดบริการสาธารณะด้านสังคม 4. การจัดบริการสาธารณะด้านสิ่งแวดล้อม 5. การจัดบริการสาธารณะด้านการบริหารจัดการ ยุทธศาสตร์การพัฒนาของเทศบาลตำบลชากไทย 1. ด้านโครงสร้างพื้นฐาน 2. ด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชน 3. ด้านการจัดระเบียบชุมชนสังคมและการรักษาความสงบเรียบร้อย 4. ด้านการลงทุนพาณิชยกรรมการเกษตรและการท่องเที่ยว 5. ด้านการบริหารจัดการและการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 6. ด้านการอนุรักษ์ฟื้นฟูสืบสานศาสนาศิลปะวัฒนธรรมจารีตประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่น ผลการดำเนินงานที่สำคัญในปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ปีงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 เทศบาลตำบลชากไทยได้รับการจัดสรรงบประมาณแผนงานยุทธศาสตร์ส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นเงินอุดหนุนทั่วไปจำนวน 27,871,500 บาท เบิกจ่ายทั้งสิ้นจำนวน 5,674,139 บาท ผลการใช้จ่ายณวันที่ 30 เมษายน 2568 คิดเป็น20%ผลการดำเนินงานที่สำคัญในปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 อยู่ระหว่างดำเนินการ 1. ด้านการศึกษางบประมาณ 3,278,800 บาท 2. ด้านโครงสร้างพื้นฐานงบประมาณ 6,273,600 บาท 3. ด้านสังคมงบประมาณ 8,989,100 บาท 4. ด้านบริหารจัดการงบประมาณ 9,330,000 บาท การดำเนินงานตามข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ไม่มีการดำเนินงานแผนและผลการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ถึง 2567 ปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 2567 ดำเนินงานจากงบประมาณกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นแผนการดำเนินงานปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ที่สำคัญและผลสัมฤทธิ์ที่คาดว่าจะได้รับ เทศบาลตำบลชากไทย อำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี ได้รับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ทั้งสิ้นจำนวน 27,998,000 บาท แผนการดำเนินงานในปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 กิจกรรมที่ 1 การจัดบริการสาธารณะด้านการศึกษา งบประมาณ 3,733,500 บาท ดำเนินการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาสำหรับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก การสนับสนุนอาหารเสริม นม การสนับสนุนอาหารกลางวัน กิจกรรมที่ 2 การจัดบริการสาธารณะด้านโครงสร้างพื้นฐานงบประมาณ 5,574,000 บาท ดำเนินการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กซอย 7 หมู่ที่ 7 ตำบลชากไทย เชื่อมตำบลพลวง อำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี พื้นที่ลาดยางไม่น้อยกว่า 7,200 ตารางเมตร กรรมที่ 3 การจัดบริการสาธารณะด้านสังคมงบประมาณ 9,253,300 บาท ดำเนินการสนับสนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สนับสนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพความพิการ สนับสนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์ โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า เงินอุดหนุนสำหรับสำรวจข้อมูลจำนวนสัตว์และขึ้นทะเบียนสัตว์ตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า เงินอุดหนุนสำหรับการดำเนินงานตามแนวทางโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข กิจกรรมที่ 4 การจัดบริการสาธารณะด้านสิ่งแวดล้อม งบประมาณ 11,000 บาท กิจกรรมที่ 5 การจัดบริการสาธารณะด้านการบริหารจัดการงบประมาณ 9,426,200 บาท